สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะเจ้าตัว 4 ประตู XLT นะคะคันด้านข้างคันนี้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 904,000 บาทนะคะ ในส่วนของเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะนุ้ยจัดโปรออกรถอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะจองก่อนได้รถก่อนนะคะล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถเดิมๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daylight นะคะ จะเป็นแบบ C-clamp แบบนี้นะคะ และในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ยังเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ สำหรับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมยาวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว XLT เลยนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะแล้วก็จะเล่นลวดลายนะคะ ตรงกระจังหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัว Ford แบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับตัว C แบบนี้นะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราให้ด้วยนะคะ และที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีหูลากจูงมาให้นะคะ1จุดนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ มาที่ด้านข้างตัวรถเลยค่ะสำหรับตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้เป็นคิ้วล้อที่มาจากโรงงานนะคะ ขนาดโดยประมาณ 3 นิ้วนะคะ และสำหรับตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ 17 นะคะ เป็นแม็กเดิมๆนะคะ ที่มาจากทางโรงงานนะคะ มาพร้อมกับตัวยางตัวนี้จะเป็นยาง HT นะคะ หรือว่ายาง Highway Terrain นะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ ข้อดีของยางตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยรีดน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เกาะถนนได้ดีแล้วก็วิ่งเงียบด้วยนะคะ เน้นสำหรับการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของสเปคยางนะคะ จะเป็น 255/70 R17 ค่ะ และที่แก้มโลโก้ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับโครเมียมแบบนี้นะคะ พร้อมสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะคะ มาที่ตัวกระจกมองข้างเลยค่ะสำหรับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วแบบนี้เลยนะคะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ของเจ้าตัว XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวระบบล็อกรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ แค่ลูกค้าแตะแบบนี้นะคะ ก็สามารถล็อกรถได้แล้วนะคะ แล้วก็ล้วงไปแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดล็อกได้แล้วนะคะ อันนี้คือลูกค้าต้องมีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพาดูด้านในตัวรถเลยค่ะ สำหรับด้านในตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ และมาที่ตัวคอนโซลด้านหน้าเลยค่ะสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น สีดำนะคะ และในส่วนของช่องแอร์นะคะ จะมีสีดำเงานะคะ อันนี้ก็หรูหรามากเลยนะคะสำหรับภายในนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนั้นเป็นดิจิตอลแบบ 100% นะคะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และสำหรับรุ่น XLT นะคะ ยังมี Airbag นะคะ ให้ทั้งหมดนะคะ 6 จุดด้วยกันนะคะ และที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับช่องต่อไฟ 12 โวลต์นะคะ ลูกค้าที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยังมีเจ้าตัวแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะคะ พร้อมกับช่องต่อสายนะคะ USB นะคะ แบบ Type A Type C มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และสำหรับเจ้าตัว Next Gen นะคะ ตัวโช้คของเขานะคะ จะอยู่นอกแชสซีนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ล็อตนี้นะคะจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ของเจ้าตัว XLT นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ใช้เงินดาวน์นะคะ ไม่มากนะคะ แค่ 29,000 บาทนะคะ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ 064-962-6992 นะคะ เดี๋ยวนี้ทิ้งเบอร์ไลน์ดีไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนี่มีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ